ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จนเสร็จ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ค่ะเลยบ่ล่ะออม เมน
Give a man a fish and feed him for a day.
มันรุด
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
รุด ดีเด้กูต้องเซตระบบใหม่ด้วยนี่
บ่มีวาสนานำเขางั้นซื้อเอาก็ได้ยายเมื่อกี้100อันนี้อีก150เด้อยาย
กวางทักมาในนี่เด้อกวาง
I was never here. Life surge.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Guardian Dragon.
โอ้ยมันจัดการบีแบรี่บอก อีนี่มีคนโดเนทแจกสอยอยู่นี่7-8 เซนเลยนี่
Love is felt,
บอกว่านี่เห็นกูยากกูยังขาดอยู่
ป้อมเลนป้อมเลนถูกโจมตี
โดเนทแจก
An enemy has been defeated.
Guardian Dragon.
An ally has been defeated.
Life surge.
ลูกกูไก่ยังไงโอ้ลูกกูบอตุย
ยายเจนนี่ขอนำแน่ถือว่าคนอุบลคือกัน
บอคนอุบลมาหลายคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใช่ไหมคนอุบลคือกันยังบอกคือ กูเป็นลิง
Give a man a fish.
คืออีนี่แปลกกูให้ไฟแช็ก
Teach a man to fish.
จบเสร็จจะได้อีไฟแช็กได้ คือมันโลกคือมันแปลกประหลาดอีไฟแช็ก อีไฟแช็กทักมา จบอีนี่ซื้อมันแปลกดี
Ally has been defeated.
I am one with this world. Rest in peace. Guardian Dragon.
An ally has been defeated.
Brightly.
เดี๋ยวให้กูดิของหลายๆก่อน ครบ
หนึ่งเส้นนางยาย300รวมส่งแบบแคทเธอรีนยิงมัน
วิ ผู้ใดนี่คือยังนี่แคปอันนั้นมาเด้อแคป ยังก็ ผู้ใดโดเนทมาเมื่อกี้300นั่น
An enemy has been defeated.
ผู้ใดแคป ยังก็แคปสลีปโดเนทมาส่งให้แน่นี่
skill ultimate พร้อมแล้ว
Guardian Dragon.
นี่มึงคืนมามึงเอาถุงสอยมาแน่เด้อ
Life Surge.
Our secret.
ผู้ใดที่ฉันเอ่ยซื้อไปที่ยายลูกน้ำแล้วแจกนั่นทักมาใน TikTok เลยยาย
Has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
I am one with this world.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Life Surge. I'll never leave.
An ally has been defeated.
Feed him for a day.
เพี้ย ถุง ต่อย
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
ออกแล้ว
Ultimate. Double kill.
เอาอีกบ่อจ้าหางานให้เจ้าปวดตา55
ยายยายยายเสียพอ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 
Triple kill.
มาจ๋าบอดด้วยล่ะ
Guardian Dragon.
Nice assist. Nice, nice assisting.
ลูกกูจะตุยเด้อมึงคอมก็เป็นอย่างข้างหลายๆ
Your team has
มึงเมื่อกี้ตากูเคเบิร์ดก็จะคอมเมนต์จนข้าง
Life Surge.
Shut down.
ซื้อสีตาหวานค่ะ รุ่นซื้อสีตาหวาน
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
Brightly.
บ่มีบุญกับมีเงินน่ะล่ะก็ชื่อว่า ถ้าบ่มีบุญกับมีเงินยายพี่พวกหลายหนึ่งสิมามีบุญมีบุญหยังหันบรมให้กูในกูเริ่มห่อนงอนแล้วนี่
Rivers carving canyons. Change is imperceptible.
บ่แม่นดอกยายบ่มีบุญเจ้าก็มีเงินยาย
ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Guardian Dragon. Sprightly.
You have been defeated.
ลูกกูตกเอาก็กู
Defeated an enemy.
Fish and feed him for a day.
ฝากดูแลป้อมด้วยโจมตี
ฉันแผกไม่เฮ็ดแบบดีเพีย
ป้อมเลนกลางของเรา
เพีย
โจมตี
เพีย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 ฉันแพ็กมาบักดีหนึ่งเห็นปัญหาชิดเจนขอบคุณเยลูกน้ำเด้อสูพากันขอบคุณเยลูกน้ำเด้อ
Find my own answers. Guardian Dragon.
ได้ฟรีจากเล่าน่ะผู้ใดสื่อตั้งมาได้นี้
The grown-ups live in such a complicated world. Life surge.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปแครี่ฉันกำลังมาซอยเธอแล้วฉันหักเธอ ฉันมีหิ้วหญิงมาหาฉันนี่
buff ฟ้า
Dragon
ยังไม่ เกิด
has been defeated.
Sprightly. Rest in peace. Shh. I was never here.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดูไม่ได้หรอก
พุ่มไม้ด้วย
I'll never leave.
ขอบคุณยายลูกน้ำเด้อขอบคุณยายลูกน้ำเด้อให้เจ้าได้บุญหลายๆเด้อยายเด้อ
skill ultimate ยังไม่
300ไปแล้ว
Has been defeated.
250
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
An ally has been defeated. Tower has been destroyed.
ชีวิตในกรุงเทพลำบากมากครับ ห้วยก็ขวางตลิ่งก็ชันสะพานก็สูงแถมคันนายังยาวอีก
ดูไปแล้วส่งสลิปบ่ได้ว่าซั่นผู้ใดอีกวางบ่แม่นเธออยู่บอกกวางเมื่อกี้นี่ส่งมาทักมาในไอจี
Sometimes I miss Sprightly.
Dragon and Slayer.
ห้วยก็ขวางตลิ่งก็ชัน
super creep ถูกส่งออก
ถ้าคนอยู่อุบลนี่กุดยังเป่งเลย
Food time!
แม่น้ำยังมูล
I am one with this world.
เหล่าเสือยังโก้
Guardian Dragon.
เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
ยูทูบบ้าไหลเบิ้งคุณซอยแค่รีก่อน
Live in such a complicated
สวัสดี1,900นะคะเข้ามาแล้วรวมหัวใจแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
Love is felt, not seen.
Skill ultimate
An enemy has been defeated.
ยังไม่
ไปเฮาตอนไปเฮา
Enemy double kill.
ใจเบิ้งใส่พี่แบรี่บ่
I was never here.
อุ้ยมันเอา
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
ไอ้โมนยังสั่งมา
Sprightly. Masticate. I'll never
ถอย
Give a man a fish and feed him for a day.
อย่าลูก น้ำคอยดูบ่ได้แล้วเอ้ยยายผักโยกมันคือดูบ่ได้
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
มันต่างมันกันซีเจ้ามังยาย จะบอกอย่าลุกน้ำเขาไปเบิ่ง TikTok แล้วก็นะ
Skill ultimate พร้อมแล้ว
Sprightly.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
I'll never leave.
Double kill.
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer
Guardian Dragon.
ปลุกเสกหลวงพ่อหนุ่มทันใจบ่จ้า
แม่จ้าฤาษีตาหวานจ้า
Dragon.
Slayer has been defeated.
Is power taken.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Sprightly.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shh. I was masticate.
Skill ultimate พร้อมแล้ว
Life surge.
ทาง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 
Sprightly.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไหน โดดไปขังแล้วกันนี่
Guardian Dragon.
เธอฉันจะมาเล่นในหลอดเดือน
Sprightly.
รอดโอ้ยแค่รีฉันก็เล่นดีก็คนจือราเท
Your team has destroyed a tower.
Skill ultimate พร้อมแล้ว
Guardian Dragon.
เอาเบิร์ดใส่ปอกที่เหรอลูกนั่นเลิศ
Victory.
ว่าหนาใส่
ข้าได้กลิ่นข้าว